ครับ สวัสดีครับผม เปิดกล้องไม่ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม <coughs> นะครับ ก็วันนี้เป็น session สุดท้ายของวันนะครับ ก็ คิดว่าคนยังอยู่กัน 506 คนนะครับ ก็คิดว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับช่วงโควิดในยุค New Normal นี้นะครับ วันนี้ก็ เราจะเริ่มกันตรงเวลานะครับ เริ่มเลยนะครับ ผมก็ <coughs> ผมสันติสุขนะครับ ลิ้มปีติเจริญโชตินะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท STelligence นะครับ วันนี้เรื่องที่จะมาพูดเนี่ยจะค่อนข้างใหม่นะครับในอุตสาหกรรมนะครับ ก็วันนี้เรื่องที่จะพูดถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ rapid decision making คือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและถูกต้องนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Data Contextualization นะครับ เราได้ยินเรื่อง Data Analytics Data Intelligence Big Data และอื่นๆกันมากนะครับคำนี้คืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาพูดเรามาดูกันนะครับ ก่อน <coughs> อื่นขออนุญาตแนะนำบริษัทนิดเดียวครับ ก็คือ STelligence นะครับ เราก่อตั้งเมื่อ 8 ปีที่แล้วทำเรื่อง Big Data AI Automation นะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ได้รับรางวัลด้าน Analytics นะครับ และ Big Data AI จาก นิตยสารระดับเอเชียแปซิฟิกหลายรายนะครับ เราเติบโตจากบริษัทที่มีลูกค้าไม่กี่สิบรายเป็น 140 รายนะครับ แล้วก็มี user กว่า 1,000 user นะครับ เรา manage data นะครับ เราเป็น Big Data Company ที่ manage data ให้กับลูกค้าอยู่ประมาณ 1.3 เทราไบต์ ต่อวันนะครับ ซึ่งเยอะมากครับ จากลูกค้าประมาณ 10 กว่ารายนะครับ แล้วก็เรา manage device ประมาณ 1 ล้าน device นะครับ ให้กับธุรกิจต่างๆในประเทศนี้อยู่นะครับ ในแง่ของ core เทคโนโลยีเนี่ยเราเป็นผู้นำทางด้านการนำ Data Analytics นะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะรู้จักเทคโนโลยีเรื่อง Tableau นะครับ Power BI นะครับตัว end-to-end Analytics อย่างเช่นตัว Alteryx นะครับ หรืออย่างตัว ML นะครับ อย่าง Data Robot หรือ H2O นะครับ รวมถึง Cloud เทคโนโลยีนะครับ เราเป็น partner กับ AWS Azure Cloudera Splunk แล้วก็ Imply นะครับ ส่วน RPA เทคโนโลยี RPA เราเป็น partner กับ Product เดียวก็คือ Automation Anywhere นะครับ คือจาก Key เทคโนโลยีต่างๆ ที่เรามีวันเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เป็น partner มา ตั้งแต่เปิดบริษัทนะครับ 8 ปีบ้าง 4 ปีบ้าง 5 ปีบ้างนะครับ แล้วก็มีจำนวนลูกค้า 140 ราย วันนี้ที่เราจะมาพูดเนี่ยที่นี่จะเป็นที่แรกใน เอเชียแปซิฟิก นะครับ หรืออาจจะเรียกว่าใน APAC นี้เลยนะครับ ที่เราจะเอาเทคโนโลยีเรื่องของ Gemini ตัวนี้ครับตัวบน มาพูดถึงนะครับ Gemini เนี่ยถ้าเกิดดูจาก descriptive แล้วเนี่ยดูจากการ analytics จะอยู่ในขั้นของการทำ descriptive analysis หรือการทำ diagnostic หลายๆคนจะรู้จัก BI ครับ BI จริงๆ สิ่งที่ BI ทำได้ดีคือทำ descriptive analysis ครับคือการรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วด้วยกราฟด้วย stat ของตัวเลข วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง diagnostic ครับ ซึ่งหลายๆคนเบลอๆกับเรื่องนี้มากว่าตกลงแล้วมันคืออะไรนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ปลายทางคือเราจะทำ diagnostic analysis ตอบ unknown unknown ได้ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า contextualization นะครับ STelligence เราให้บริการลูกค้า 2 กลุ่มครับ คือกลุ่มที่เป็น business users ก็คือทำตั้งแต่ BI นะครับ RPA Auto ML Machine Learning แล้วก็ Big Data นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นลูกค้าทางด้านmonitoring ต่างๆ แล้วก็พวก SOC SIEM ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น partner หลักกับ Splunk นะครับ ลูกค้าหลักเราก็มีทุกอุตสาหกรรมนะครับ 140 รายก็ดูไม่หมดนะครับ เยอะมากนะครับ แต่ที่สำคัญคือเรา help people นะครับ see understand แล้วก็ analyze data นะครับ โดยการผ่านกิจกรรมการให้ความรู้นะครับ จริงๆ วันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมให้ความรู้นะครับของทาง STelligence นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงพระเอกของเราวันนี้ครับ คือ Gemini นะครับ Gemini คือใครนะครับ Gemini คือบริษัทที่อเมริกา นะครับ บริษัทนี้ เริ่มก่อตั้งเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ โดย STelligence เป็นหนึ่งใน Investor นะครับ พอเราเป็น Investor Relationship เนี่ยเราสามารถที่จะมีเทคโนโลยีนี้เป็น Exclusive ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงทำตลาดเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะ Exclusive มากจากนี้ไปนะครับ ในการที่เราจะช่วยให้ users ในประเทศนี้ที่ใช้ Data ใช้ BI ต่างๆดีแล้ว ได้ unknown unknown ได้หา insight ได้เร็วขึ้นนะครับ เรามาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้คืออะไรนะครับ แต่เดิมเพนเทคโนโลยีนี้จะช่วยให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้นครับ เพิ่มศักยภาพของทีม Analytics แล้วก็สุดท้ายคือหาโอกาสและหาความเสี่ยงใหม่ๆได้นะครับ Leader และ Founder นะครับ คุณจอห์นนี่ลินนะครับ ผมมีโอกาสได้เจอเขาประมาณ 10 ปีที่แล้วที่อเมริกานะครับ แล้วก็ ปัจจุบันเขาเป็น CEO ของบริษัทนี้นะครับ ส่วนคุณไมเคิลบอมเนี่ยคือเป็น ex CEO ของ Splunk นะครับดังนั้นบริษัทนี้จึงมีความเป็น เรียกว่า Big Data อยู่ในตัว แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่ทำเรื่องของ contextualization นะครับ ปัญหาในอุตสาหกรรมนี้คืออะไรครับ ทำไมมี BI อย่างเดิมไม่พอ ไม่ได้บอก BI ไม่ดีนะครับ BI ดีนะครับ Tableau Power BI QlikView หรือ BI ต่างๆของท่านดีหมดเลย เพียงแต่มันยังเร็วไม่พอครับ ในภาวะนี้ที่ท่านต้องการที่จะสร้างความแตกต่างในการ analyze จาก stage 0ไป stage 4ที่ดีที่สุด แต่เดิมท่านอาจจะต้อง rely on IT มีระบบ report นะครับ มีทีม data driven organization ตอนนี้พูดกันเยอะมาก แต่ที่ดีกว่านั้นคือทำให้ democratization คือให้ทุกๆคนก็วิเคราะห์ข้อมูลได้ครับว่าทุกๆคนวิเคราะห์ข้อมูลได้ทุกคนก็บอกไปใช้ dashboard สิ ลองถามคนข้างๆครับ ลองถามแผนกข้างๆจริงว่า dashboard มันทำได้เร็วขนาดนั้นจริงไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะถ้า dashboard หรือกราฟต่างๆมาทำได้เร็วจริงเนี่ยโควิดทุกวันเขาต้องมีกราฟแบบนี้ออกมาดูครับ ตัวเลขอะครับมันมีครับ หรือ BI หรือ dashboard ขององค์กรคุณกว่าจะได้ dashboard สวยๆแบบนี้คุณต้องเสีย man-day ไปเท่าไหร่ครับ คุณต้องจ้างทีมที่ปรึกษา คุณต้องไปเรียนออนไลน์จากกี่ตัวครับ กว่าจะได้ dashboard ดีๆแบบนี้ ที่มีอยู่แล้วดีอยู่แล้วครับ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ แต่จากนี้ไปจะดีกว่านี้ได้อย่างไร dashboard นี้มีปัญหาอะไรครับ ผมเห็นตัวเลขนี้นะครับ 39% 729 เหรียญแล้ว stat เวลาผมจะใช้ผมต้องคลิกกราฟทุกอย่างเปลี่ยนผมต้องคลิกกราฟทุกอย่างเปลี่ยนมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าเราต้อง interact กับมันมากเลยแต่ถ้ากว่าจะได้ผลลัพธ์กว่าจะได้คำตอบที่เราอยากจะหาว่าแล้ว 39%เนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนหรอ คลิกเข้าไปแล้วตรงที่เยอะหน่อยเป็นใครหนอแล้วต้องคลิกกลับไปวนกลับไปหรือแม้กระทั่งต้องเปลี่ยนกราฟไปที่กราฟอื่นซึ่งไม่ผิดนะครับ ผมก็ทำอย่างนั้นอยู่ครับ ผมมีกราฟ dashboard อยู่ 10 กว่าอัน ผมคลิกกลับไปกลับมาเก็บไปกลับไปกลับมา เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ตอบเรื่องความสัมพันธ์ครับ เรื่อง association เรื่อง connection เรื่อง relationship ครับ เราถึงต้องทำหลายๆอย่างหลายครั้งหลายครั้ง แล้วข้อเสียคืออะไรครับ เวลาไปเล่าให้คนอื่นฟังครับ ผมก็ต้องพลิก dashboard ไปพลิก dashboard มา คนอื่นก็งง เราเล่าไปกว่าจะ convince โดนถาม แล้วพลิกกลับไปกลับมา นี่ขนาดเรามี dashboard ดีๆใช้นะครับ ถ้าคนที่ไม่มีแล้วมีแค่อันสองอันเขาไม่มีทางที่จะได้ context ของบริบทในการที่จะแก้ปัญหาเลย การมี dashboard ในการตัดสินใจเนี่ย เราต้องการตัดสินใจคำที่เรียกว่า <coughs> make a decision making ครับ คือคำตอบนั้นจะต้องทำให้เรานำไปสู่การ take action นะครับ มัน take action ไม่ได้ครับ ถ้ามีโควิดมาข้อมูลจากโควิด โชว์ด้วยกราฟแบบนี้ ไม่มีใคร take action ได้ครับ ข้อมูลโควิดโยนมาปั้ง รู้ว่าติดกันวันละ20,000ตกลงแล้วติดที่ไหน ตกลงแล้วอะไรคือคลัสเตอร์ใหม่ ตกลงแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไร ตกลงแล้วจะลดอย่างไร ไม่มีคำตอบจากกราฟ dashboard แบบนี้ แต่ new way ครับ คือการเอาไม่ได้แสดงผลแบบนี้แต่จากข้อมูลเดียวกันแสดงผลเป็นเชิงกราฟตอนนี้บางซึ่งเดี๋ยวจะมีรูปอื่นๆนะครับ กราฟคืออะไรครับ กราฟคือการเอา node กับ node มาเชื่อมกันด้วยเส้น และมีการบอกทิศทางนะครับ แต่ละ node ก็คือคน แต่ละ node ก็คือสถานที่ แต่ละ node ก็คือจังหวัดนะครับ ก็คือชื่อตัวแปรที่เป็น numeric ที่เป็น categorical หรือเป็น text นั่นเองนะครับ เรื่องนี้ใหญ่ขนาดไหนนะครับ Gartner พูดว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่จะใน 2025 ข้อมูลหลาย ๆ อย่างในโลกวันนี้จะต้องไปอยู่ใน Graph Database ภายใน 2023 จะมีการใช้ contextual analysis เยอะมาก ตกลง Gartner พูดก่อนหรือเทคโนโลยีสร้างก่อนครับ หลาย ๆ คนจะเข้าใจว่า Gartner ให้ follow Gartner จริง ๆ ไม่ใช่ครับ Gartner เนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีที่เห็นอยู่ในตลาดเนี่ยครับคล้าย ๆ กันแล้วหยิบมาพูดครับ อันนี้ผมพูดที่เวทีไหนผมพูดเรื่องนี้เสมอนะ Gartner ไม่ใช่ผู้นำนะครับ Gartner คือเอาเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นสัก5ราย10รายมาจัดกลุ่มครับ แล้วก็มาพูดเป็นเทรนด์พูดตาม adoption ของการกระจายของการเริ่มใช้เทคโนโลยีครับ แต่สิ่งที่Gartner ทำได้ดีมาก ๆ คือการ predict และบอกชี้ทางนำทางครับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นใครเริ่มก่อนได้เปรียบนะครับ traditional analytics เนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วครับในการที่จะทำให้คุณหา insight เพราะอะไรล่ะครับ เพราะ analyst วันวันหนึ่งเขาไม่ได้อ่านค่า stat ของตัวเลขกราฟนะครับเขาต้องตั้งคำถามครับว่า เรื่องนี้มันคืออะไร มันเกิดขึ้นที่ไหนโควิดเกิดขึ้นที่ไหน ใครใครจะต้อง take action เราจะต้อง handle กับมันอย่างไร แล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องป้องกันความเสี่ยง เพราะ analyst พอมีข้อมูล พอมี dashboard เขาจะต้องมานั่งคิดครับ คลิกเปิดกราฟไปกราฟมากราฟไปกราฟมาต่างๆ หลาย ๆ ที่มาก ๆ เลย จนกว่าที่เขาจะได้และจำครับจำเรื่องราวนั้นไปบอกคนอื่น จริงไหมครับหลายๆท่านถ้าเคยทำใช้กราฟใช้ dashboard จะรู้เลยว่า เราได้ความจำหรือความเข้าใจของตัวเราเองครับเราก็ทำได้แต่เราถ้าจะไป convince คนอื่น ต้องเปิด7กราฟคลิกกลับไปกลับมาถามว่าผู้ฟังจะรู้เรื่องไหม เพราะว่าเรากำลังเชื่อมโยงครับ จากจุดเริ่มต้นไปสู่จุดที่ 2 ไปกราฟที่ 3 ไปข้อมูลที่ 4 ไปข้อมูลที่ 5 ซึ่งมันก็เชื่อมได้แหละ แต่ให้ทำใหม่ก็ทำไม่เหมือนเดิมครับ ให้เล่าใหม่ก็เล่าไม่เหมือนเดิม เพราะว่ามันขาดนะครับ มันขาดองค์ประกอบระหว่างทางครับ คือถ้าเกิดเราเส้นนำสายตาเราวิ่งตามเส้นนี้อย่างเดียว เราจะขาดองค์ประกอบที่มันจะต้องเข้ามามีความสัมพันธ์กับ node นั้น กับจังหวัดนึกภาพโควิดนะครับเกิดถ้าเราตั้งคำถามแบบ known unknown คือตกลงที่คุกมีไหมที่อื่นมีไหม เราตั้งแบบนี้เราจะไม่เจอครับว่าอ้าวมันเกิดที่บ่อนนี่อ้าวมันเกิดที่โรงงานบางอย่างนี่อ้าวมันเกิดที่ครอบครัวนี่อ้าวมันเกิดที่อื่น ๆ ที่ไหนอีกบ้างที่มันอาจจะมีคนไปรวมกันเราไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถเห็นความสัมพันธ์ จากสิ่งที่เราอยากจะนำไปสู่คำตอบ แต่เราจะเห็นความสัมพันธ์เรื่องอื่น ๆ ด้วย แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการหา insight นะครับ นิดเดียวครับทฤษฎีนิดเดียวกราฟคืออะไรครับนะครับ กราฟคือการเชื่อมของจุดกับจุดเนอะถ้าคณิตศาสตร์ม .6 ม .5 นะครับ มีพูดถึงเรื่องกราฟนะครับ คนเรียนคอมจะรู้จักกราฟ database นะครับ จุดกับจุดมันมีความสัมพันธ์ยังไงครับ จุดนี้เรียกว่า node นะครับ จุดกับจุดมีความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์จะเป็นทางเดียวหรือสองทาง พอเราทำเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ข้อดีของทางเทคโนโลยีของเรื่องกราฟก่อนนะครับ มันจะสามารถที่จะสร้างการ search การ query ที่เร็วกว่าแบบ RDBMS หรือแบบ NoSQL ปกติได้ เพราะมันคือการลิงก์หาความสัมพันธ์จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้โดยตรง shortest path แอปพลิเคชันที่เขามักจะเอาไว้ใช้ครับ คือการใช้ตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น where what why ไม่ใช่ how much and how many ครับ dashboard ตอบแค่ how much and how many dashboard ตอบแค่การคลิกแล้วก็เห็นพื้นที่เชื่อมโยงต่างๆ แต่เวลาจะไปเล่ากับคนอื่นไป convince คนอื่นเป็น narrative storytelling ทำไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคโนโลยีเดียวครับ ที่เวลาเรามีข้อมูลโควิดโยนเข้าไปครับ แล้วมันสร้างผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้ คิดว่าอันนี้ไม่ใช่หอไอเฟลนะครับ คือโควิด Data มันจะทำให้เราหา knowledge graph ว่าเกิดอะไรขึ้นกับใครที่ไหน และใครคือกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องรีบ take action ถามว่าถ้าเกิดคุณมาทำกราฟแบบ dashboard ทุกๆวัน ไม่มีใครจำได้หรอกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือ insight ที่มันเกิดขึ้นครับหลายคนพูดว่า insight มาจากไหนมาจากการเห็นครับ กราฟมีประเภทนึงคือกราฟคือ identity ครับ เวลาตัวตนของมนุษย์หนึ่งคนไปท่องโลกออนไลน์ หรือไปผ่าน journey หลาย journey เราต้องการ identity เดิมครับ ว่าเขามี preference อะไรมี interest อะไรมีเรื่องอื่น ๆ อย่างไร ข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นกราฟรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น node หนึ่ง node จะมีติ่งย่อยเต็มไปหมดเลย จะเป็นความสัมพันธ์ จะเป็น property ของกราฟของ node node นั้นนะครับ เมื่อเราหยิบ 2 เรื่องนี้มาเชื่อมกันจะเกิดแอปพลิเคชันมากมายครับ เช่นเรื่อง fraud เรื่อง fraud เกิดขึ้นจากการที่ มีคนนะครับทำในสิ่งที่รู้อยู่แล้วนี่อันนี้เรียกว่า known fraud แล้วถ้าเราจะหา unknown fraud ล่ะก็คือการ attack รูปแบบใหม่ๆ เราไม่สามารถตั้งคำถามแบบว่านับ stat ของ IP เดิมนับ stat ของคนกลุ่มเดิมได้ เพราะ fraud มันพัฒนาไปเรื่อยๆครับ มันมีเขาเรียกว่าแรงจูงใจของ fraud คือมี triangle ของ fraud นะครับ มันมีการจัดการเรื่องของ การหาโอกาส การคิดว่าจะไม่จับถูกจับไม่ได้ เขาก็พยายามทำเรื่องใหม่ๆไปเรื่อย เพราะฉะนั้นมันคือ unknown unknown ครับ เรื่อง analytics ทั้งหมดเนี่ยในการหา insight ในการหา unknown unknown เนี่ยแต่เดิมต้องทำยังไงล่ะครับ แต่เดิมต้องใช้ที่ปรึกษาครับ นะครับ ก็จะมีเรื่อง fraud advisor มีเรื่อง fraud case มีเรื่อง use case มีเรื่อง business intelligence มีเรื่อง business consulting เพื่อที่จะ convince ทางด้านธุรกิจครับ เพื่อที่จะใช้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยหรือทำ market research แต่ถ้าเป็นแบบที่ 2 ก็คือใช้เทคโนโลยีกราฟนั่นแหละครับเราเริ่มรู้นี่มันมีกราฟ database ถูกไหมใช่ครับกราฟ database ในตลาดมีเป็น 10 ยี่ห้อนะครับ พวก big brand ต่างๆ ถ้า search Wikipedia จะเห็นเลยครับ Google Amazon ทุกๆคนทำกราฟของตัวเอง Amazon กับ Azure ก็ทำมาขาย บริษัทอย่าง Neo4j ค่อนข้างดังเพราะ IPO แล้วก็มีเครื่องมือฟรีให้ใช้นะครับ Tiger Graph ก็เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง Tiger Graph ก็เป็น partner STelligence นะครับ ก็คือเราเนี่ยเป็น partner ในระดับกราฟเทคโนโลยีต่างๆ ในการที่เราจะ drive เรื่องนี้ไปสู่ market นะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาคุยเนี่ย เราจะมาสู่option ที่ 3 นะครับ วิธีการ build แบบนี้ไม่ใช่ไม่ดีครับ แต่ต้องใช้ developer build ครับ ต้องมีทีม dev ทีม data engineer จำนวนหนึ่งครับ Data engineer ทำ cleansing data อัปโหลดเข้า warehouse แบบเดิมยังไม่ไหวเลยครับ ยังไม่ทันเลย จะมาศึกษาเรื่องกราฟแล้วจะทำยังไงดี คอนเซปต์ง่ายมากครับ ตอน Tableau เนี่ยมันก็เคยเป็นแบบนี้ตอน BI Power BI ก็เคยเป็นแบบนี้ QlikView ก็คือ มันต้องเป็นคอนเซปต์ของ Self Service คือ Business User ครับ เล่า story ของตัวเองเอง extract entity เองเข้าใจ discover relationship เอง create story เอง แล้วก็ share knowledge เองครับ IT เป็นแค่ supporter ตั้ง VM ให้ครับ connect data ให้ และให้ business user ใช้ครับ เพราะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย มันคือการใช้ visualization นะครับ ที่เป็น graph analytics ผ่านแพลตฟอร์ม Gemini แพลตฟอร์มนี้ชื่อ Gemini Explore นะครับ จาก Data Source หลากหลายแหล่ง Gemini จะมี Graph Storage ของตัวเองนะครับ ในการที่ convert data มา on board แล้วก็ทำ analysis เลย และเป็น GUI based no code นะครับ ถ้าเป็น เครื่องมืออื่นๆต้องโค้ดนะครับ เมื่อกี้ในรูปต่างๆที่ IPO นะครับ ต้อง coding อันนี้คือ no code 2 ก็คือพอ no code เสร็จมันมีwizard ให้สร้างความสัมพันธ์ครับ เช่น คนเดินทางไปที่นี่ คนซื้อสินค้าสินค้านี้เป็นสินค้า category อะไรก็ใส่ความสัมพันธ์ครับ A associate กับ B เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ดูนะครับ เราแค่ define relationship ครับ เช่น สตีฟเป็นคนนะ อาศัยอยู่ที่นี่ ที่นี่อยู่ที่ address เท่านี้ address เท่านี้อยู่ในจังหวัดนี้เนี่ยครับเรา define ชื่อ field แต่ละ field ว่ามันมีความสัมพันธ์กันในทิศทางเดียวกันนะครับสอง คนเดินทางไปคน take action คือเดินทางไปกับใครบ้าง ก็มีใครกับใครมาในสถานที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความสัมพันธ์ในรูปแบบของ node กับ node แล้วก็กราฟนะครับ มีการกระจุกตัวกันของข้อมูลว่าใครมาที่สถานที่เดียวกันนั้นในวันเดียวกันบ้าง สตีฟเนี่ยเป็นญาติกับใครบ้างนะครับ มันเกิดเหตุการณ์รวมตัวกันที่ไหน เดี๋ยวถ้าในแง่ธุรกิจก็คือลูกค้ารายนี้ซื้อ product ใดบ้าง แล้ว product รายนี้ถูกใครซื้ออีกบ้าง แล้ว product รายนี้มักจะถูกซื้อกับ product รายใด นะครับ เพราะฉะนั้นมันคือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่เป็น text เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อบอก elements ก็คือตัวนาม ไม่ใช่เรานี้เราจะไม่เล่นกับตัวเลขนะครับ เราเล่นกับตัวนาม และมีความสัมพันธ์ ถ้านามกับความสัมพันธ์นั้นทำกันบ่อยๆ จะเกิดตัวเลขครับ จะเกิดเขาจะเกิด magnitude ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น จาก visualize ในมุมของ business user เขามีหน้าที่แค่ search ครับ ใน field ที่เขารู้จัก แล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็เอาไปเล่าเรื่อง story นะครับ look and feel story ให้กับคนอื่นที่เขาอยากจะแชร์ insight ได้ เพื่อให้คนอื่นเหล่านั้นหรือตัวทีมเขาเอง take action ครับ มันคือเครื่องมือในการสร้าง storytelling นั่นเอง เพื่อที่จะแก้ปัญหาทางธุรกิจหลากหลายนะครับ ปัญหาอะไรบ้างล่ะที่มันแก้ได้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเล่ามาส่วนใหญ่จะเป็นเคส investigate หรือ fraud การ track เรื่องของโควิดเพราะทุกคนจะเห็นภาพเข้าใจตรงกันว่ามันต้องเร่งด่วนทุกวันขนาดไหน เรื่องเคส cyber security เรื่อง fraud ทีม risk นะครับ ทีม audit ต่างๆนะครับทำการ investigate ความผิดปกติต่างๆ แต่ในแง่ของ normal business ล่ะ มันคือเรื่องนี้ครับ business เรื่องการจัดการ sales force sales force ไม่ใช่ชื่อซอฟต์แวร์นะครับ sales force คือแรงงานด้านเซลล์ก็คือในการขายในการทำ pipeline ในการ upsell cross sell ต่างๆ การจัดการเรื่อง HR HR ทำไมเหรอครับ คนก็มีสถาบันที่เรียนมา คนก็มี skill ต่างๆ มีความสัมพันธ์กันยังไง มีโอกาสในการที่เขาจะเติบโตขึ้นได้อย่างไร มีการกระจุกตัวของข้อมูลหรือไม่นะครับ มีใครที่ทำงานอยู่2ฟังก์ชันหรือเปล่า และอื่นๆนะครับ หรือเรื่อง founder investor relationship หรือเรื่องการทำ research เรื่องของ life science ต่างๆนะครับ เรื่องของวัคซีน เรื่องของโควิดเนี่ย เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของ ตัวแปรเพื่อมาเล่า เรื่องแล้วก็หาข้อสรุปได้นะครับ สุดท้ายคือเรื่อง recommendation ครับ เราสามารถทำ ML บนนั้นได้นะครับ คือการทำ shortest path หรือการทำ recommendation เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ graph database หรือ graph analytics เนี่ย อัปเดตเรื่องของonline store หรือเรื่อง customer service ต่างๆ ได้ดีนะครับอ่ะเรามาดู use case กันอย่างแท้จริงนะครับ use case เนี่ยเนื่องจาก คอนเซปต์ง่ายมากก็คือว่าเรามี Data จากแหล่ง 2 แหล่ง 3 แหล่งจะรวมกันแล้วหรือยังไม่รวมจอยกัน นะครับ1แหล่ง 2 แหล่ง 3 แหล่งนะครับ เอามารวมกันเอามาจอยกันนะครับ ให้มันมีunique ID แล้วก็โยนเข้าไปครับ พอโยนเข้าไปแล้วก็ตั้งต้นว่าเราจะเริ่มวิเคราะห์ที่ใครครับ เริ่มที่คน คนก็จะเริ่มเห็นว่าสมมตินี่คืออีเมล อีเมลนี้ทำไมมีคนนี้ใช้แล้วก็มีคนนี้ใช้ด้วย มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง หรือมันอาจจะแปลว่าอ๋อลูกค้าคนนี้จริงๆเขาทำงานอยู่หลายบริษัท เราควรจะไปขายเขาจริงๆมุมที่เราเห็นเขาอาจจะเป็นแค่จุดจุดเดียวนะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือ2นะครับ เรื่องของ Cyber Security มีข้อมูลจาก 3 แหล่งนะครับ จากแหล่ง A แหล่ง B แหล่ง C เราจะโยนเข้าไปครับ คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆ สร้างความสัมพันธ์และโยนมันเข้าไป นะครับ มันก็จะเจอสิ่งเหล่านี้ครับพอเราเจอสิ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิด เพราะมันมีคนหนึ่งคนลิงก์สองสิ่งนี้ซึ่งไม่ควรจะ เข้าหากัน เราจะเห็นครับด้วยตาก่อนแล้วเราค่อย make a decision ว่าเรื่องไหนคือโอเคไม่โอเค แล้วไป take action ต่อไปนะครับ นี่คือเคสของ Cyber Security หรือเคสของเรื่องต่อไปเรื่องของ fraud fraud เนี่ยขอยกตัวอย่างเคส insurance ง่ายๆนะครับ insurance ก็จะมี policy นะว่าใครซื้อ policy อะไรบ้าง แล้วใครไปเบิกอะไรบ้าง ตอนไปเบิก เช่นเขาไปเบิกเขาไปหาหมอเนี่ยแล้วหมอก็เขียนใบเสร็จเขียนอะไรต่างๆ เขียนใบหยุดนะครับ พอเราโยนเข้าไปครับ มันจะเกิดบางอย่างว่าทำไมมันมีหมอบางคนเป็น common ที่มันทำอย่างนี้แล้วเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นบ่อยๆอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าเรื่อง fraud ทุกคน คนที่เขาทำเขาพยายามจะป้องกันอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เห็นภาพรวมที่มันกว้างๆ แล้วก็มีจำนวน node มากๆ เราจะไม่เห็นความผิดปกติครับ ซึ่งสายตามนุษย์ดีมากในการ identify spot เล็กๆ ครับที่มันผิดปกติแล้วเรา take action ได้เลย เหมือนการหาเข็มในกองฟางนะครับ find the needle in the haystack นะครับ หรือเรื่อง case audit ครับจากข้อมูล 3-4 แหล่งเนี่ยจาก Zoom ที่จาก Zoom จาก LinkedIn จากอื่นๆเนี่ยสามารถที่หา pattern แบบนี้ได้ ถ้าเราบอกว่า pattern นี้คือ pattern ที่ถูกก็ไม่มีอะไรครับ แต่ถ้ามันไม่ถูกเราต้อง take action กับจุดบางจุดที่ดูมีความสัมพันธ์ไม่ปกติ นะครับ โอเค คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าแล้วถามว่าเรื่องเหล่านี้ทีม Data หรือทีม IT เข้าใจบริบทธุรกิจไหมครับ ไม่เข้าใจนะครับ คนที่เข้าใจคือทีมนั้นๆครับ ทีม BU นั้นๆเป็นผู้เข้าใจว่าความผิดปกตินั้นควรจะ take action ยังไง หรือควรจะตั้งคำถามกับข้อมูลยังไงนะครับ เคสนี้เป็นการลงทุนนะครับ นักลงทุนทั้งหมดในประเทศไทยหรือในทั่วโลกซึ่งอาจจะอยู่ใน พวก Crunchbase อยู่ในLinkedIn เขาจะมีความสำคัญใครเป็นเพื่อนกันกับใคร และใครชอบลงกองทุนในกองทุน ในบริษัทไหนซีรีส์ไหนซีรีส์ A ซีรีส์ B ซีรีส์ C เราจะได้รู้ได้ภาพรวมๆว่า นักลงทุนกลุ่มนี้ VC กลุ่มนี้ private equity กลุ่มนี้ลงทุนใน ซีรีส์ใดบ้าง และนักลงทุนชื่อดังอย่างอีลอน มาร์กลงที่ใครบ้างนะครับ มีตัวไหนที่เราจะไปหาโอกาสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะต้องไป search หรือเราไป query นะครับ เพราะเราต้องเข้าใจชื่อ field อันนี้เราไม่ต้องเข้าใจชื่อ field คนอ่านเนี่ยอ่านได้เลยรู้เรื่องเลยนะครับ คน define ตอนแรกต้องเข้าใจชื่อ field หน่อยนะครับ หรือ วงการเรื่องของยาวัคซีน การจดทะเบียนนะครับ FDA ของสหรัฐและของทั่วโลกใช้เรื่องนี้เยอะมากในการที่จะใช้ identify ยา การ test แต่ละรอบแต่ละรอบส่วนผสมนะครับ เพื่อดูว่ามันมีความเสี่ยง หรือไม่นะครับ โอเค นะครับ ในการทำ rapid testing นะครับ ก็เอาข้อมูลมาจากการ trace back แล้วก็เห็นว่าใครเป็น common ใครเป็น single cluster นะครับ โอเค ยังมี use case ต่างๆอีกมากมายครับ เรื่อง social network analysis นะครับ เรื่องของการทำ recommendation เรื่องของ fraud นะครับ เรื่องของแม้กระทั่งเรื่องของ network IT นะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือเทคโนโลยีที่วันนี้ผมนำมาเล่า ทีนี้ เหลือสองสามสไลด์ครับ แล้วราคาเป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรก pricing model ก่อน เทคโนโลยีนี้มีคอนเซปต์คล้ายๆกับ BI ทั่วไปครับ คือมีตัวสร้างคือตัว connect คือเรียกว่า producer ทำได้ทุกอย่างว่าง่ายๆ มี editor คือให้คน producer connect data ให้และ editor คอยแก้กราฟ คอยหมุนกราฟ คอยสร้าง define ความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ reader คือคนอ่านอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร มีคนแชร์มาแล้วเอามาหมุนนิดหน่อยแล้วมา analyze นะครับ interact กับมันได้นะครับ คอนเซ็ปต์แบบนี้เลย ซึ่งเวลาซื้อแน่นอนครับ ก็มันจะต้องประกอบด้วย producer editor และ reader จริงๆ ท่านจะซื้อ producer ทุกตัวก็ได้ครับ แต่มันจะแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมีการจัดแพ็กเกจมาว่าโอเค ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแพ็ค starter ก็คือ producer คนเดียว editor 2คน แล้วก็คนอ่านสัก 10 คนเนี่ย ราคาประมาณ 3,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็คือประมาณ 1 ล้านบาทนั่นแหละกลมๆนะครับ บวกลบนิดหน่อยตาม VAT นะครับ ตามภาษีนะครับ ซึ่งลูกค้าโดยมากถามว่าทำไมเขาถึงต้องใช้ครับ เพราะว่าข้อมูล Insight เนี่ยมักจะเป็นข้อมูลที่เป็นความลับครับ มี confidential สูง ลูกค้าไม่แชร์ขึ้นคลาวด์ครับ มันมักจะอยู่ในองค์กร on prem แล้วมักจะแต่ละทีมอาจจะต้องทำกันเองเพื่อ speed to insight เพราะฉะนั้นลูกค้าหลายรายก็จะซื้อ starter เป็นทีมทีม โดยเริ่มที่ทีมเดียวก่อนแล้วโอเค work ก็ค่อยๆซื้อแจกทีละทีม แต่ถ้าพอมันเริ่มหลายทีม คุณก็สามารถที่จะมาเป็น standard เป็น professional pack ได้นะครับ จริงๆ ทุกตัวสามารถซื้อ à la carte คือซื้อแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยได้มีราคา per หน่วยหมด แต่นี่คือราคาที่จับแพ็กเกจมาให้สำหรับงาน TechTalkThai ในวันนี้นะครับ ก็ next step ของเราก็คือว่า วิธีการ engage กับลูกค้าในแต่ละที่เนี่ยจะมีอยู่สัก2-3 step นะครับ แบบแรกคือเรา run test drive ก็คือ เดี๋ยวเราจะมีsession ถัดไปนะครับ ที่จะมีเรื่องของสไลด์ในการให้สแกน QR code ทุกท่านทุกท่านเตรียมหยิบมือถือไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้คนยังอยู่กับผมประมาณ 490 ครับ โอ้โห เป็นเรื่องที่ประทับใจมากนะครับ 490 เนี่ย เตรียมหยิบมือถือนะครับ สไลด์ถัดไปจะมีการ quiz แล้วก็การเล่นเกมกันแล้วนะครับ แต่ว่าอยากให้เล่า journey ก่อน คือทุกท่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการเก็บ feedback form นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกับแต่ละท่านนะครับไปส่งเป็นอีเมลว่าท่านสนใจแบบไหน แบบแรกคือการ test ได้คือรวมลูกค้าหลายๆรายมาใช้แพลตฟอร์มนี้ทีละ 30-40 คน แล้วก็เรามี Data เตรียมให้นะครับ ใช้เวลา test ได้ในประมาณแค่ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วน in-house เราจะต้องมีการ qualify deal นิดนึงว่าท่านมีโปรเจกต์ปีนี้หรือไม่ แล้วถ้ามี data maturity level อยู่เท่าไหร่ ท่านใช้ Tableau ท่านใช้ data ต่างๆ มากน้อยแล้วเท่าไหร่ ถ้าท่านใช้มากแล้วเนี่ย ท่านมีโอกาสครับที่ท่านจะใช้ Data ที่อยู่บน BI เดิมของท่านน่ะมาทำ Analytics หา Insight เพราะนั้นเราก็จะเข้าไปทำเวิร์กช็อปกับท่านใน Data ของท่านครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ว่าเป็น Data ท่าน ท่านสามารถจัดทีมมาเล่นได้เต็มเหนียวเลยนะครับ เรื่องที่ 3 คือเป็นการจ้าง POC เราเรียกว่า Proof of Value เป็นการ paid POC นะครับ ซึ่งค่า paid POC นี้จะถูก return กลับเมื่อท่านซื้อโปรเจกต์ในระยะถัดไปนะครับ เราจะเข้าเอาทีมเข้าไปช่วยหา Insight ให้ท่านใน Data ของท่าน แล้วจับมือท่านให้เห็นคุณค่าของซอฟต์แวร์เรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางในการ engage จะมีด้วยกัน 3 แบบนะครับ แต่ เราสามารถที่จะ start with the free tool ได้นะครับ แล้วก็ คำว่า free tool หมายถึงว่าเราก็มาทดสอบ process 1 2 3 กันก่อนปีนี้ตั้ง budget แล้วก็เริ่ม implement กันปีหน้านะครับ อันนี้ก็คือแนวทางในการใช้ budget แต่ถ้าลูกค้าบางรายบอกว่ามี budget เหลือแล้วจำเป็นต้องใช้ปีนี้เพื่อความอยู่รอดของโควิดเพราะเป็นเรื่องเออเจเร่งด่วนเรายินดีเข้าไปช่วยทำตอนนี้เลยนะครับ ภายในปีนี้เลยนะครับ โอเค อย่างที่เรียนครับเรามีด้วยกัน 3 QR code นะครับ อยากให้ท่านเริ่มจากซ้ายสุดก่อน ซ้ายสุดเนี่ยก็คือจะมีแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้พูดไปนะครับ ก็ท่านใดที่ตอบได้ถูกเร็วสุดถูกเยอะสุดนะครับ เรามีบัตร Grab Gift Card ก็คือท่านจะสั่งอาหาร Grab ได้นะครับมูลค่า200 บาท 10 รางวัล เมื่อท่านเล่นเกมเสร็จอยากให้ท่านมากรอก feedback form เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่รู้ท่านคือผู้ที่ตอบถูกนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีอีเมล address ที่จะต้องลิงก์กันนะครับ เราจะจอยกันแล้วเราใช้ Gemini ทำ Analytics Dashboard ออกมานะครับ เพื่อที่จะมากรอก feedback form เรา feedback form เราจะมีการแจกของรางวัลนะครับ ต้องขอบคุณ AWS ที่เราเป็น Select Tier Partner นะครับที่ให้ของรางวัลมาแจกในครั้งนี้เพราะจริงๆ AWS เองก็มี Graph Database ชื่อ Neptune นะครับในการที่จะ connect กับ Gemini ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าผ้านะครับ สุดท้ายก็คือท่านใดต้องการเรื่องของ private meeting หรือ booking เลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับท่านที่ 5 ท่านแรกนะท่านอาจจะส่งมา 20 คนนะครับ เราขอเสริมสิทธิ์ในการเลือก 5 ท่านแรกที่เกิดการนัดหมายได้จริงก่อนนะครับ ในการที่จะแจกเรื่องแก้วน้ำที่กันล้มนะครับของ STelligence นะครับ โอเค นะครับ ถึงตรงนี้มีคำถามไหมครับ Q&A ได้ผมคิดว่าเรายังมีเวลา 5 นาทีพอดีเลยครับ ใครมีคำถามตั้งคำถามมาได้เลยนะครับ